This is your little game.
สวัสดีครับ อยู่กับผม KongDoIT ครับ ก็คลิปนี้นะครับเราอยู่กันกับเกม Dead by Daylight อีกแล้วนะครับ โดยคลิปนี้นะครับก็อยู่กันกับ patch PTB 9.4.0 นะครับ โดยคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิว DLC ใหม่ ซึ่งได้มีการ collab กับซีรีส์ชื่อดังที่เพิ่งจบไปอย่าง Stranger Things ครับ โดยครั้งนี้นะครับก็เป็นการ collab รอบที่ 2 นะครับ ซึ่งนำตัวละครมาใหม่ 3 ตัวครับ ได้แก่ Dustin Eleven และเวกนา Netflix นั่นเองครับ <laughs> ไม่ใช่เวกนา DND นะ โดยคลิปนี้นะครับ ผมเนี่ยจะมารีวิว perk ใหม่ทั้ง 9 อัน แล้วก็ skill ของเวกนารวมถึง add-on ทั้ง 20 อันของมันด้วยนะครับ โดยในส่วนแรกครับ ผมจะเริ่มจาก perk ประจำตัวของ Dustin Henderson ก่อน โดย perk แรกครับ มีชื่อว่าเรื่องง่ายๆ หรือบาดาบาดาบูม โดย perk นี้นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยทำการปั่นไฟจนครบ 20 20 และ 20% ตามขั้นของ perk นะครับ ขั้น 1 2 และ 3 เราจะสามารถสั่งใช้งาน perk นี้ได้นะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถวางกับดักไว้ที่หน้าต่างได้ครับ โดยไอ้เจ้ากับดักนี้นะครับ มันจะมีเวลาคงอยู่อยู่ที่ 40 50 และ 60 วินาที ก่อนที่กับดักเนี่ยมันจะสลายหายไปครับ และเมื่อ killer นะครับทำการข้ามหน้าต่าง ไม่ว่าจะเป็นการข้ามปกติ หรือการข้ามจาก skill นะครับ ระเบิดนะครับจะทำงาน ซึ่งทำให้ killer เนี่ยติดสถานะถูกกีดขวาง 50 50 และ 50% เป็นเวลา 6 6 และ 6 วินาทีครับ เช็ดด้วยนะ เพราะว่า 6 เยอะมากเลยเนี่ย ซึ่งเรานะครับสามารถเอา perk นี้ไป combo กับ Chemical Trap ของเอเลนานะครับ เอเลนเยเกอร์เหรอ เปล่า เอเลนลี่นั่นแหละ นี่นะครับ วางตรงบ้านเล็กก็คือทั้งหน้าต่างแล้วก็ไม้นะครับ บอกเลยว่า killer เนี่ยหนืดขึ้นคอ แต่มีตัวนึงนะครับที่สามารถแก้ทางได้ก็คือเวกนาครับ เพราะว่าเขานะครับไม่ทำการข้ามหน้าต่างนะ แต่เขาเนี่ยบินข้ามหน้าต่างมาครับ เราเบิดมันเลยไม่ทำงาน perk ที่2ครับ เปลี่ยนแผนหรือ change of plan โดย perk นี้นะครับ เมื่อเราเริ่มเกมมาเนี่ย เราจะมีโทเค็นของ perk นี้นะครับ2โทเค็นซึ่งเรานะครับสามารถถือกล่องเครื่องมือหรือกล่องปั่นนะครับ ที่ไม่ใช่กล่องอีเวนต์เนี่ย เดินเข้าตู้และสามารถเปลี่ยนจากกล่องปั่นเป็นกล่องฮิวได้ครับ โดยเอฟเฟกต์นี้นะครับ มันจะเป็นการจ่าย1โทเค็นเมื่อใช้งาน ซึ่งกล่องเครื่องมือนะครับ ที่ถูกเปลี่ยนเป็นกล่องพยาบาลเนี่ย มันจะเปลี่ยน rate ของไอเทมและ add-on ที่มี rate เดียวกันนะครับ ก็คือไม่สามารถอัปเกรดขั้นไปได้นะ และกล่องพยาบาลนะครับ ที่ถูกเปลี่ยนด้วยวิธีนี้เนี่ย มันจะมีอัตราการ recharge ที่กลับมานะครับ อยู่ที่ 80 90 และ 100% ครับ ก็ง่ายๆครับ เอา perk นี้ไป combo กับวิทูลัสได้ครับ ก็คือใช้กล่องจนหนำใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังสะใจไม่พอนะครับ ก็สามารถเอาคนกู้ซากเนี่ยไปคุ้ยหากล่องเพิ่มได้ครับ เพื่อเราเนี่ยสามารถใช้ perk นี้ได้อย่างคุ้มค่าเลย เป็นไง สุดยอดไหมล่ะ perk สุดท้ายครับของ Dustin Teamwork Full Circuit หรือการทำงานเป็นทีมครบวงจรครับ โดย perk นี้นะครับ เซอร์ที่ทำการปั่นไฟกับเราเนี่ย จะมีช่องในการกด Good Skill Check ที่กว้างขึ้น 15 20 และ 25% ครับ และเมื่อเรานะครับทำการปั่นไฟกับเพื่อนอย่างน้อย1คนนะครับ เราเนี่ยจะปั่นไฟไวขึ้น 5 5 5% ครับ หัวเราะใส่เหรอ เปล่านะครับ อันนี้พูดถึงตัวเองเฉย โดยอันนี้นะครับ ผมเนี่ยจะยังไม่ showcase การ combo นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะขอพูดถึง perk ประจำตัวของ Eleven ก่อนนะครับ เราค่อยเอามา combo กัน หัวข้อต่อไปครับ perk ประจำตัวของ Eleven หรือ Jane Hopper ครับ โดยผมจะเริ่มจาก perk ที่มีชื่อว่า Extra Sensory Perception หรือการรับรู้เหนือสัมผัสครับ โดย perk นี้นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยทำการย่อตัวเป็นเวลา 4 4 และ 4 วินาที เรานะครับจะสามารถอ่านออร่าของแท่นไม้ หน้าต่าง กำแพง กล่องไอเทม เครื่องปั่นไฟ โทเทม หลุม และ killer ไปจนครบระยะ 44 44 และ 44 เมตรครับ โดยตอนที่เรานะครับใช้เอฟเฟกต์นี้อยู่เนี่ย เราจะติดสถานะไม่รู้ตัวและสถานะจอมหลบหลีกครับ โดยสถานะจอมหลบหลีกนะครับทำให้เราเนี่ยไม่มีเสียงเจ็บ ไม่มีรอยเลือด ไม่มีรอยเท้า และไม่สามารถถูกอ่านออร่าได้ครับ แล้วก็หลังจากเรานะครับทำการหยุดย่อตัว หรือเรานะครับใช้ perk นี้จนครบ 11 11 และ 11 วินาที ก็อย่างว่านะครับ เจ้าของ perk ชื่อ Eleven perk นี้นะครับจะติด cooldown อยู่ที่ 60 50 และ 40 วินาทีครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า perk นี้นะครับ เหมือนเอา perk หลายๆ perk ของเซอร์นะครับ อย่างเช่น perk ของเคสนะครับที่มองไม้ perk เดจาวู perk ของมิเคล่ามารวมกันอยู่ใน perk นี้ครับ ซึ่งผมนะครับได้ทำการเอา perk การหลบหลีกกลางกรุง และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ยมาใส่รวมกันครับ ผลปรากฏว่า ผมนะครับ นอกจากที่จะย่อตัวแล้วเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วเนี่ย ผมก็สามารถอ่านออร่าได้ไกลขึ้นจาก 44 เมตรนะครับ เป็น 60 เมตรเลย เป็นไง broken ดีไหม Perk ที่2ครับ VCU หรือเห็นนะ โดย perk นี้นะครับ เมื่อ killer เนี่ยทำการเผยออร่าเรานะครับจะได้โทเค็น1โทเค็น และเมื่อเรานะครับทำการเก็บโทเค็นจนครบ 4 perk นี้จะทำการจ่ายโทเค็นทั้งหมด เพื่อทำให้เราและเพื่อนร่วมทีมนะครับ เห็นออร่าของ killer เป็นเวลา 10 12.5 และ 15 วินาทีครับ โดย perk นี้นะครับจะมี cooldown อยู่ที่ 10 10 และ 10 วินาทีครับ ซึ่งผมนะครับได้เอา perk นี้ไป combo กับ perk ตาดำ ซึ่ง killer นะครับ ต่อให้จะไม่เอา perk อ่านออร่ามาเนี่ย เราก็สามารถมัดมือชก killer ในการอ่านออร่าได้ครับ ซึ่งพอเป็นอย่างนี้นะครับ ผมเนี่ยก็สามารถเก็บโทเค็นจาก killer ได้ครับ ถึงแม้ว่า killer เนี่ยจะไม่เต็มใจให้เก็บก็ตามเถอะ และเมื่อโทเค็นนะครับ ซึ่งเรานะครับสามารถใช้ตาดำเนี่ยในการป้อนโทเค็นไปเรื่อยๆ จน perk นะครับมัน combo เรานะครับก็สามารถอ่านออร่า killer รวมถึงสามารถแบ่งปันออร่าไปยังเพื่อนได้ครับ Perk สุดท้ายครับของ Eleven Teamwork Soft Spoken หรือการทำงานเป็นทีมน้ำเสียงนุ่มนวล โดย perk นี้นะครับจะส่งผลกับ sur ที่กำลังปั่นไฟกับเรานะครับ จะมีเสียงในการปั่นไฟเนี่ยที่เบาลง 15 20 และ 25% ครับ นอกจากนี้นะครับ เมื่อเราเนี่ยทำการปั่นไฟกับเพื่อนนะครับ เรานะครับจะปั่นไฟเร็วขึ้นอยู่ที่ 5 5 และ 5% ครับ ซึ่งผมนะครับได้ทำการเอา perk นี้ไป combo กับ perk Teamwork ของ Dustin แล้วก็ทำการใส่ Prove Thyself แล้วก็ Friendly Competition นะครับ ซึ่ง combo นะครับ มันจะปั่นไฟไวแค่ไหนเนี่ย ก็ไปดูกันเลยครับ ต่อไปครับจะเป็นการรีวิว perk ประจำตัวของ The First หรือ Vecna Stranger Things ครับ โดย perk แรกครับ มีชื่อว่า Turn Back the Clock หรือนาฬิกาย้อนกลับครับ โดย perk นี้นะครับ เมื่อเราเนี่ยทำการแขวน sur perk มันจะมีเวลาการทำงานอยู่ที่ 40 50 และ 60 วินาทีครับ โดยในช่วงนี้นะครับ เราเนี่ยสามารถกดปุ่ม Effect Perk เพื่อทำการเล็งไปที่เครื่องปั่นไฟในระยะ 20 20 และ 20 เมตร จากตัวเราได้นะครับ เพื่อทำการระเบิดเครื่องที่ว่านะครับ ให้สูญเสียความคุ้นหน้าทันทีอยู่ที่ 10 10 และ 10% ครับ และเครื่องที่ว่านะครับหลังจากระเบิดเนี่ยก็จะค่อยๆสูญเสียความคืบหน้าไปเรื่อยๆครับ อารมณ์เหมือนเครื่องเนี่ยถูกเตะถูกกระทืบตามปกติเลย โดยเรานะครับสามารถใช้ perk นี้ในการเลี่ยง perk บาง perk อย่าง Burst Mine ของจิวได้นะครับ แต่ตัว perk Burst Mine นะครับก็ยังอยู่ที่เครื่องครับซึ่งหมายความว่าถ้าเรานะครับไปทำการกระทืบเครื่องที่ว่าเนี่ยเรานะครับก็ยังโดนระเบิดอัดหน้าเหมือนเดิมครับนอกจากนี้นะครับเราเนี่ยไม่สามารถเอา perk นี้ไป combo กับ perk ที่ต้องกระทืบเครื่องได้นะครับ อย่างเช่น Nowhere Nowhere to Hide Eruption และ perk อื่นๆที่ต้องกระทืบครับ อันต่อมาครับ Secret Project หรือโครงการลับครับ perk นี้นะครับ เมื่อโทเทมนะครับถูกให้พรหรือถูกแกะนะครับ มันจะเป็นการสุ่มเครื่องในด่านนะครับ ให้ถูกล็อกเป็นเวลา 20 25 และ 30 วินาทีครับ และเมื่อมีเครื่องนะครับ ถูกล็อกตั้งแต่ 1 เครื่องขึ้นไป เราจะติดสถานะตรวจไม่พบ เป็นเวลา 30 30 และ 30 วินาทีครับ โดย perk นี้นะครับ มันมี2เอฟเฟกต์ซึ่งผมเนี่ยได้เอา perk ล็อกเครื่องอันอื่นๆนะครับ ไปทำ combo ด้วย อย่างเช่นล็อกเครื่องครับ ดูนะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยเครื่อง3เครื่องนะครับ ถูกล็อก 2 นาที ซึ่งผมนะครับก็ทำ combo ติด stealth เพิ่มด้วย 30 วิครับ และเมื่อเครื่องนะครับถูกปั่นเสร็จเนี่ยเครื่องที่ปั่นได้เยอะสุดนะครับ ก็จะถูกล็อก 25 วิ ซึ่งมันก็ combo กับ perk Secret Project อีกเหมือนเดิมครับ และเมื่อผมนะครับทำการแขวนเซอร์ได้นะครับ perk Grim Embrace ก็จะทำงาน ซึ่งผมก็ติด stealth อีก 30 วิครับ สุดท้ายครับ Hex Hive Mind หรือคำสาปรวมจิตหมู่ครับ โดย perk นี้นะครับ เมื่อเราเนี่ยทำการแขวนเซอร์เป็นครั้งแรกได้ perk นี้นะครับจะทำการเปลี่ยนโทเทมธรรมดาเป็นโทเทมไฟ1ต้นครับ ซึ่งตราบใดนะครับที่เราเนี่ยยังมีโทเทมของคำสาปนี้อยู่นะครับ เราสามารถอ่านความคืบหน้าของเครื่องได้จากออร่าของตัวเครื่องครับ ยิ่งออร่ามันเข้มเนี่ยเครื่องนะครับจะยิ่งปั่นได้เยอะ นอกจากนี้นะครับ เมื่อในเกมเนี่ยเหลือเครื่องปั่นไฟเพียงแค่ 1 1 และ 1 เครื่องนะครับ เครื่องที่เหลือเนี่ยจะระเบิดและสูญเสียความคืบหน้าอยู่ที่ 6 8 และ 10% โดยทันทีครับ และเครื่องเนี่ยก็จะค่อยๆสูญเสียความคืบหน้าตามปกติ โดยโทเทมไฟนะครับก็จะแปรเปลี่ยนกลับเป็นโทเทมปกติเหมือนเดิมครับ ส่วนต่อมาครับก็จะเป็นไฮไลท์หลักของคลิปนี้เลย ก็คือเป็นการรีวิว skill ของ The First หรือ Vecna นั่นเองครับ โดย Vecna นะครับเป็นฆาตกรที่เดิน 4.4 และมีหัวใจนะครับอยู่ที่ 32 เมตร มาพร้อมกับ skill ที่มีชื่อว่ามุดโลกกลับด้านครับ โดย skill นี้นะครับเราเนี่ยสามารถสั่งใช้งานได้โดยการกด Ctrl ค้างเอาไว้ครับ ซึ่งเราเนี่ยก็ทำการมุดสู่โลกกลับด้าน และเรานะครับจะได้รับเอฟเฟกต์สถานะตรวจไม่พบหรือติด stealth ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับอยู่ในโหมดนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถโจมตีเซอร์ได้นะครับ แต่แลกกันเลย เราเนี่ยจะมีความเร็วการเคลื่อนที่ที่ไวขึ้นมากครับ เป็น 8 เมตรต่อวินาที และเรานะครับสามารถเคลื่อนที่ทะลุผ่านจุดโดด และแท่นไม้ที่พับลงอยู่ได้ครับ ซึ่งเรานะครับสามารถออกจากโหมดนี้ได้ โดยการกดคลิกซ้ายครับ ซึ่งมันจะเป็นการสร้าง Area Effect พร้อมกับมุดตัวออกมาจากโลกกลับด้านนั่นเองครับ ส่วนต่อไปครับจะเป็น skill การโจมตีระยะไกลด้วยเถาวัลย์ครับ ซึ่งเรานะครับสามารถสั่งใช้งานได้ โดยการกดคลิกขวาเพื่อทำการเล็ง และกดคลิกซ้ายเพื่อทำการโจมตีครับ ซึ่งมันจะเป็นการโจมตีด้วยเถาวัลย์นะครับที่โผล่มาจากพื้น โดยเป้านะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสีฟ้าเนี่ยเถาวัลย์ก็จะไม่สามารถโจมตีได้ แต่ถ้าเป็นสีแดงนะครับเถาวัลย์เนี่ยจะสามารถโจมตีได้ครับ ซึ่งการโจมตีแบบนี้นะครับจะไม่สร้าง damage หรือบาดแผลให้กับเซอร์นะครับ แต่มันจะเป็นการเติมโทเค็น World Breaker ให้กับเซอร์ครับ ซึ่งเซอร์นะครับถ้าถูกเติมโทเค็น World Breaker จนครบ2นะครับ เซอร์ทุกคนเนี่ยจะถูกลากเข้าสู่มิติของเวกนาครับ และมันจะมี World Breaker Timer ขึ้นอยู่บนหน้าจอครับ แต่ผมนะครับจะขอเรียกสั้นๆว่านาฬิกานะครับ ซึ่งการที่เราเนี่ยจะสามารถดึงเซอร์เข้าสู่มิตินี้ได้นะครับ เราเนี่ยต้องทำให้เซอร์คนใดคนหนึ่งเนี่ยมีโทเค็น World Breaker ครบ2โทเค็นครับ ซึ่งการเติมโทเค็นนะครับก็มาจากการใช้ skill ในการเล่นงานเซอร์ ซึ่งหมายความว่าการโจมตีปกตินะครับจะไม่สามารถเติมโทเค็นให้กับเซอร์ได้ ส่วนการโจมตีระยะไกลด้วยเถาวัลย์นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเติมให้1โทเค็นแล้วก็การที่เรานะครับออกจากโลกกลับด้านและโผล่ขึ้นมาบนดิน และบังเอิญว่ามีเซอร์นะครับอยู่ในพื้นที่เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับมันจะเติมให้2โทเค็น เอาง่ายๆครับ skill ตรงนี้ลากเซอร์เข้าสู่มิติต้องใช้2โทเค็นตีปกติ0โทเค็นตีเถาวัลย์1โทเค็นมุดออกจากดิน2โทเค็นครับแต่มีอีกหนึ่งเงื่อนไขครับซึ่งเป็นเงื่อนไขพิเศษก็คือถ้าเกิดว่าเซอร์นะครับมีโทเค็น World Breaker ครบ4เมื่อไหร่การโจมตีครั้งต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเถาวัลย์หรือว่าการมุดออกจากใต้ดินเนี่ยตรงนี้นะครับก็สามารถลากเซอร์เข้าสู่มิติของเราได้เหมือนกันครับ และเมื่อเซอร์อยู่ในมิตินี้เนี่ยเราจะไม่สามารถเติมโทเค็นให้กับเซอร์ได้นะครับ แต่แลกกันเลยการโจมตีทุกรูปแบบนะครับจะสามารถสร้าง damage ให้กับเซอร์จริงๆได้ครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับการโจมตีด้วยเถาวัลย์เนี่ยก็จะแปลเปลี่ยนเป็น damage จริงๆซึ่งเรานะครับไม่จำเป็นต้องโจมตีใส่เซอร์ที่มี World Breaker Token นะเราสามารถโจมตีใส่เซอร์ได้ทุกคนครับแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่มีโทเค็นก็ตามส่วนการมุดออกจากโลกกลับด้านนะครับก็สามารถสร้าง damage ให้กับเซอร์ได้จริงๆเหมือนกันครับโดยเอฟเฟกต์นี้นะครับจะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆตราบใดที่นาฬิกาตรงนี้นะครับยังคงหมุนเวลาอยู่โดย skill นี้นะครับมันก็จะมีเวลาที่จำกัดซึ่งสามารถดูได้จากนาฬิกาบนหน้าจอครับตรงนี้เลย ซึ่งเวลาตรงนี้นะครับ มันก็จะอ้างอิงจากเซอร์ที่ยังคงมีชีวิตรอดอยู่ในเกมครับ ซึ่งเซอร์เนี่ยสามารถเร่งเวลาตรงนี้นะครับ ให้มันไวขึ้นได้ เพื่อที่ตัวเองเนี่ยสามารถหลุดพ้นจากมิติตรงนี้ได้ครับ ในส่วนของการแก้ทาง skill นี้นะครับ เมื่อเซอร์เนี่ยถูกดึงเข้าสู่มิตินี้ เซอร์จะสามารถหานาฬิกา Grandfather ซึ่งอยู่ตาม map ได้นะครับ ซึ่งนาฬิกานะครับจะมีทั้งหมด 4 เรือน โดยเซอร์เนี่ยสามารถใช้งานมันเพื่อทำการเร่งเวลาของมิตินี้ให้เดินไวขึ้นครับ โดยใน map นะครับจะมีนาฬิกาอยู่ 4 เรือน ซึ่งเซอร์เนี่ยจะสามารถใช้ได้สูงสุดถึง 4 เรือนครับ ยิ่งเซอร์ใช้นาฬิกาเยอะ เวลาเนี่ยก็จะยิ่งเดินไวขึ้นครับ แต่ผมนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยสังเกตตรงตัวนาฬิกาก่อน คือนาฬิกานะครับ มันจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ระยะหรือ 2 เฟสครับ เฟสแรกครับ จะนับตั้งแต่เข็มยาวเนี่ยชี้เลข 12 ไปถึงเลข 9 ครับ ตรงนี้ครับจะเป็นช่วงที่เซอร์เนี่ยสามารถใช้นาฬิกา Grandfather ทำการเร่งเวลาได้ครับ แต่เมื่อเข็มยาวนะครับชี้ไปถึงเลข 9 ไม่ว่าจะมาจากการเร่งเวลา หรือจากการที่นาฬิกานะครับ มันเดินตามปกติ ในส่วนตรงนี้นะครับ มันจะเข้าสู่เฟส 2 ซึ่งตรงนี้เนี่ยเซอร์จะไม่สามารถใช้นาฬิกา Grandfather ทำการเร่งเวลาได้นะครับ ซึ่งหมายความว่าตรงนี้นะครับมันจะเป็นช่วงที่เวกหน้าเนี่ยจะมีอิสระในการโจมตีเต็มที่ก่อนที่จะออกจากมิตินี้ไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นการพูดเสริมเพิ่มเติมสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะ ก็คือ skill ของเวกหน้าครับ มันทำ damage เป็น AOE ซึ่งตอนที่โจมตีนะครับ หากว่ามีเซอร์เนี่ยอยู่กันไม่ว่าจะเป็นอยู่กัน 1 คน 2 คน 3 คน หรือว่า 4 คนนะครับ เซอร์เนี่ยก็จะโดน damage กันทั่วหน้า และโดนไปพร้อมๆกันครับ และด้วยความที่เวกหน้านะครับ มันสามารถโจมตีระยะไกล แล้วก็สามารถโจมตีทะลุชั้นได้เนี่ย บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย กูก็เอาเซอร์ไปแขวนใต้ดิน แล้วก็ทำการโจมตีทะลุชั้นมานะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันทำได้ครับ แต่เอฟเฟกต์นะครับ มันเกิดขึ้นช้ามาก ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของการโจมตีด้วยเถาวัลย์นะครับ หรือแม้แต่การออกจากโลกใต้ดินครับ คือมันเกิดขึ้นช้าทั้งคู่เลย ตรงนี้นะครับ อย่าคิดว่า dev เนี่ยเขารู้นะครับ dev เนี่ยเขารู้ทันพวกมึง เอ้ยไม่ใช่ dev นะครับเขารู้ทันพวกคุณนะครับ นอกจากนี้นะครับ เวกหน้าเนี่ยยังมีมินิโมลิติดตัวอีกด้วยนะครับ แหมสระอิจะเป็นไงวะเนี่ย ซึ่งเรานะครับสามารถทำได้โดยการโจมตีใส่เซอร์ ซึ่งเป็นการโจมตีที่ต้องใช้ skill นะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill การออกจากโลกกลับด้าน หรือการโจมตีด้วยเถาวัลย์ครับ และต้องโจมตีใส่เซอร์ ซึ่งเป็นเซอร์ที่มี World Token Breaker ครบ 4 โทเค็นและเซอร์นะครับถูกแขวนไปแล้ว 2 phase และ ต้องโจมตีใส่เซอร์นะครับเป็นแผลสุดท้าย คือปกตินะครับ ถ้าเราเนี่ยโจมตีใส่เซอร์นะครับ เซอร์เนี่ยจะล้มลงนอน แต่ถ้าจะเป็นการโมลีนะครับ เซอร์ที่ว่าเนี่ยจะไม่ล้ม แต่เซอร์นะครับจะถูกตรึงเอาไว้แทน และเมื่อเรานะครับทำการตรึงเซอร์ได้เนี่ย เราก็สามารถกด Ctrl เพื่อทำการ Mind Break หรือทำการหักคอเซอร์ได้ครับ แต่มีสิ่งที่ควรพึงระวังเอาไว้นะครับ ก็คือ การตรึงเซอร์นะครับ มันมีเวลาจำกัด ซึ่งถ้าเรานะครับมัวแต่โอเอแอคอาร์ตไม่ยอมโมลิเนี่ยเซอร์นะครับก็จะถูกคลายการตรึง และก็จะกลับไปล้มลงนอนทันที ซึ่งเราเนี่ยก็จะไม่สามารถโมลิเซอร์ได้อีกต่อไปครับ จะต้องแบบว่ารอให้เซอร์นะครับลุกขึ้นมาก่อนแล้วค่อยตรึงใหม่ถึงจะโมลิได้ครับ ซึ่งไม่ดีครับบอกเลย แล้วก็ในส่วนของการตรึงนะครับ คือด้วยความที่ skill ของเวกน่านะครับ มันเป็น AOE ทั้งคู่เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าตอนที่โจมตีนะครับ หากมีเซอร์เนี่ยเข้าข่ายเงื่อนไขนี้มากกว่า1คนเนี่ย เราก็สามารถหักคอเซอร์เรียงคนได้เลยนะครับ แต่ด้วยความที่ผมนะครับ มีทีมงานผู้ช่วยเนี่ยเพียงแค่2คน ผมนะครับ เลยทำเต็มที่ได้แค่2คนครับ แล้วก็การโมลีนะครับ ต่อให้เซอร์เนี่ยจะมีโทเค็นครบ4ถูกแขวนไปแล้ว2 phase แล้วก็ถูกโจมตีในแผลท้ายได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเซอร์นะครับ ยังมีสถานะทนทานอยู่ ไม่ว่าจะมาจาก perk อย่างเช่น ตายยากหรือว่า perk Off the Record นะครับ เราเนี่ยจะยังคงตรึงเซอร์ไม่ได้นะครับ แต่ ถ้าเกิดว่าเซอร์นะครับ มี perk ทางหลังอยู่เนี่ย เราสามารถใช้ skill การตรึงนะครับ ในการแก้ทาง perk นี้ได้นะครับ สุดท้ายครับ ก็จะเป็นการรีวิว add-on ทั้ง 20 อันของ The First หรือ Vecna ครับ อันแรกครับ หนังสติ๊กผูกข้อมือยับเยิน อันนี้นะครับ เมื่อเราเนี่ยออกจากโลกกลับด้าน แท่นไม้และเครื่องปั่นไฟนะครับ ที่อยู่ในระยะเนี่ย ก็จะถูกระเบิดครับ ถ้ามีแค่ไม้ก็ระเบิดแค่ไม้ ถ้ามีแค่เครื่องก็พังแค่เครื่อง แต่ถ้าเกิดว่ามีคู่นะครับ ก็พังคู่เลย อันที่2ครับ วงกตลูกปัด อันนี้เนี่ยทำให้เวลาในเฟส2นะครับ นานขึ้น 5 วินาที ต่อจำนวนเซอร์ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ครับ อันที่3ครับ ประติมากรรมฝาผนังกระจกสี อันนี้นะครับ เราเนี่ยสามารถทำลายแท่นไม้และกำแพงเพื่อเร่ง cooldown ของ skill โลกกลับด้านให้ไวขึ้น 12 วิครับ 4 ครับ ไอเดียที่ อันนี้นะครับ เมื่อเราเนี่ยไม่ได้ดึงเซอร์เข้าสู่มิติ เรานะครับจะมีการโจมตีด้วยเถาวัลย์ที่ไกลขึ้นอีก 1 เมตรครับ 5 ครับโรลเลอร์สเก็ตเปื้อนเลือด อันนี้นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยออกมาจากโลกกลับด้าน เราจะติดสถานะเร่งรีบ 20% เป็นเวลา 2 วินาทีครับ 6 เช็ดด้วย เล่นหลายรอบแล้วมุกเนี่ย อันนี้นะครับเป็นเครื่องเล่นเทปพังยับ
อ่าได้
เริ่มเกมมาเนี่ยเซอร์ทุกคนจะมี World Breaker Token คนละอันครับ และเมื่อเรานะครับสามารถดึงเซอร์เนี่ยเข้าสู่มิติได้ เซอร์ทุกคนนะครับก็จะสูญเสีย World Breaker Token จนหมดเกลี้ยงครับ แต่ add-on นี้นะครับทำให้นาฬิกา Grandfather เนี่ยลดลงไป 1 เรือนครับ เหลือเพียง 3 เรือน 7 ยับ ก็คือเข็มนาฬิกาครับ อันนี้นะครับเมื่อเซอร์เนี่ยใช้นาฬิกา Grandfather เซอร์ก็จะติดสถานะไม่รู้ตัว ซึ่งเมื่อเซอร์นะครับหยุดใช้นาฬิกาเนี่ยเอฟเฟกต์นี้ก็ยังส่งผลต่ออีก 10 วิครับ 8 ครับ วิทยุกึ่งศตวรรษ อันนี้นะครับ เมื่อเราเนี่ยทำการดึงเซอร์เข้าสู่มิติได้ เรานะครับจะเห็นออร่าของนาฬิกา ซึ่งมีเซอร์กำลังใช้งานอยู่ที่อยู่ห่างจากเรานะครับ เกิน 32 เมตร 9 ครับซูเปอร์คอมถูกคว้าน อันนี้นะครับ เมื่อเราเนี่ยไม่ได้ดึงเซอร์เข้าสู่มิติ
มาแล้วมาแล้ว
เรานะครับจะเห็นเซอร์ซึ่งถูกโจมตีด้วยเถาวัลย์นะครับ เป็นเวลา 1.5 วินาที 10 ครับ ใบมีดโกนของวิกตอร์ อันนี้นะครับ เมื่อ เวลาของมิตินะครับ สิ้นสุดลงเนี่ย เซอร์ที่บาดเจ็บอยู่จะติดสถานะผุพังเป็นเวลา 30 วินาทีครับ 11 ครับ หมวกต่อขั้วไฟฟ้า อันนี้นะครับ เมื่อเวลาในมิติเนี่ยเข้าสู่เฟส 2 เซอร์ที่อยู่ห่างจากเรานะครับ มากกว่า 26 เมตรเนี่ย จะถูกเผยออร่าเป็นเวลา 6 วินาทีครับ 12 ครับ หนวดที่คอ อันนี้นะครับ ตอนที่อยู่ในมิติเนี่ย หากเซอร์ถูกโจมตีด้วยเถาวัลย์เซอร์นะครับ จะติดสถานะเวอะหวะและเลือดท่วม 70 วินาที 13 ครับ มรณบัตรปลอม อันนี้นะครับทำให้เสียงของทางเราเนี่ยลดลงต่อจำนวน World Breaker Token นะครับ ที่เซอร์มีอยู่โทเค็นละ 12 เมตร ซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับจะหายไปเมื่อเราเนี่ยสามารถดึงเซอร์เข้าสู่มิติได้ครับ 14 ครับซากกระต่ายเหมือนของไมเคิลเลย อันนี้นะครับทำให้เซอร์เนี่ยที่ยืนอยู่บน Area of Effect ของ การออกจากโลกกลับด้านนะครับ เซอร์เนี่ยจะติดสถานะหมดกำลัง ซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับจะยังส่งผลต่ออีก 20 วินาที หากเซอร์นะครับออกจากพื้นที่ดังกล่าว 15 ครับ แมงมุมแม่ไม้ดำ ตัวหมอตัวมาโคตุ้ยตัวมาโคตรเยอะเลย อันนี้นะครับ การที่เราเนี่ยทำการดึงเซอร์เข้าสู่มิติได้นะครับ และเราเนี่ยทำการมุดเข้าโลกกลับด้าน เซอร์นะครับที่อยู่ห่างจากเราเกิน16เมตรเนี่ยก็จะกรีดและถูกเผยออร่าเป็นเวลา 3 วินาทีครับ 16 ครับสเก็ตบอร์ดพัง เมื่อเรานะครับทำการดึงเซอร์เข้าสู่มิติได้นะครับ เราเนี่ยจะมีความเร็วในการกระโดดข้ามที่ไวขึ้น 30% เป็นเวลา 60 วินาทีครับ 17 ครับ พิซซ่าทำให้ตาบอดแหมเรียกว่าความรักเถอะที่ทำให้ตาบอดอ่ะ อันนี้นะครับทำให้ Area of Effect ของการออกจากโลกกลับด้านนะครับ ลดลง 90% แต่ cooldown นะครับ มันจะน้อยลง 20 วินาทีครับ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะ 18 ครับ ปลอกคอช็อตไฟฟ้า อันนี้นะครับ เมื่อเราเนี่ยออกจากโลกกลับด้าน จุดโดดทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในระยะ32เมตรเนี่ย จะถูกปิดกั้นเอาไว้เป็นเวลา 12 วินาทีครับ 19 ครับ ตัวหมากรุก อันนี้นะครับ ทำให้ระยะการโจมตีของเราเนี่ยลดลง 35% แต่เรานะครับสามารถโจมตีด้วยเถาวัลย์ได้ถึง 2 ครั้งเลยครับ แต่ไอ้ตอนนี้นะครับทำให้ cooldown ของการมุดโลกกลับด้านเนี่ยเพิ่มขึ้น 15 วินาทีครับ และสุดท้ายครับ ชิปโซเทเรียสีรุ้ง อันนี้นะครับเมื่อเรานะครับสามารถดึงเซอร์เข้าสู่มิติได้ เราจะติด stealth และเซอร์นะครับที่มี World Breaker Token นะครับอย่างน้อย1โทเค็นเนี่ยจะถูกเผยออร่าเมื่อเรานะครับอยู่ใกล้เซอร์เป็นระยะ 12 เมตรครับ แต่เอฟเฟกต์นี้นะครับจะหายไปเมื่อเรานะครับทำการโจมตีด้วยเถาวัลย์ หรือเราเนี่ยเข้าสู่โลกกลับด้าน หรือเวลาของโหมดนี้นะครับไอมิตินี้เนี่ยสิ้นสุดลงครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็พูดกันตรงๆเลยครับว่าผมเนี่ยยังไม่หายดี 100% ครับ คืออาการแบบเสมหะในลำคอพูดไม่มีเสียงนะครับ อันนี้นะหายแล้ว แต่อาการไอนะครับ มันยังคงอยู่ และหมอบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะอยู่ได้นานนะครับเต็มที่เลยคือ 1 เดือน แต่ผมนะครับก็จะรีบหายและรีบกลับมาทำคอนเทนต์ที่ดีมีคุณภาพต่อไปนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กด sub ได้นะครับ แล้วก็สามารถกดสมัครสมาชิกรวมถึง donate ได้นะครับ เพื่อสมทบทุนเป็นค่ายาแก้ไอได้นะครับ โอเคครับ ไปก่อนนะครับ คอแตกแล้ว